สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปของชาวราศีมังกรนะคะธาตุดินสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เจ้าชะตาได้ Justice นะคะ หมายถึงผู้ผดุงความยุติธรรมนะคะ ความเท่าเทียม ความถูกต้อง การยอมรับของการกระทำนั้นๆ ในชาวราศีมังกรนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเป็น The Star น่าจะเป็นผู้ที่ผดุงความยุติธรรมที่มีชื่อเสียง แล้วก็มองโลกในแง่ดี คิดบวก หรือไม่อีกในชื่อเสียงของเขาเนี่ยเป็นสิ่งกระทบ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง เขาคงจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราดูเราไม่ทราบนะคะว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านนี้จะเป็นใครเราไม่ทราบ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้ เราก็ขออนุญาตอ่านตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่าทำไมถึงกลายเป็น Justice ทำไมถึงเป็น Tower นะคะ คือถ้ามันไม่มีชื่อเสียงซะมันก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ต้องอับอาย แต่เนี่ยมันคือเป็นคนที่มีชื่อเสียง มันจึงเกิดความอับอาย อับอายเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เขาคาดหวังเขาอยากรู้ว่าข่าวเขาเนี่ยกำลังจะเป็นเช่นไรบ้าง เขาก็คงจะมีการรอดูข่าวนู้นข่าวนี้อะไรของเขาอะนะคะ ว่าเขาจะไปทิศทางไหนได้มั่งเนี่ย ได้รับข่าวแล้วอย่าเพิ่งก้าว ให้ดูให้รอบทิศ ให้ดูให้แน่ใจแล้วคุณค่อยก้าว เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราได้รับข่าวคิดว่ามันดีแล้วเราจะก้าวไปเลยเนี่ยต้องระวังนิดนึงว่าข้างหน้ามันอาจจะเป็นเหว หรือเราอาจจะมาสุดทางแล้วก็ได้นะคะ ต้องดูนิดนึงก่อนนะคะ เมื่ออดีตเนี่ยเป็น Devil Devil เนี่ยก็หมายถึงความมัวเมาในกิเลส มัวเมาในอำนาจ มัวเมาในลาภยศ มัวเมาในกิเลสตัณหาต่างๆ ซึ่งรวมกันแล้วเป็นกิเลสไงคะ กิเลสที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางกามอารมณ์ หรือว่าจะเน้นไปทางเรื่องสายดำอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ มันหมายถึงว่าความอยากได้ใคร่ดี การอยากมั่งอยากมี อยากเหนือกว่าคนอื่น อย่างนี้ก็เรียกว่ากิเลสได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะทำถูกให้เป็นผิด หรืออาจจะทำอะไรที่ไม่โปร่งใส อย่างเงี้ยค่ะ มันมีอยู่เมื่ออดีตที่ผ่านมา มันขึ้นแต่ว่าไม่อ่านทั้งหมดนะคะ จะอ่านแค่คร่าวๆ ว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นในอดีต จนมาถึงปัจจุบันนี้ที่ผ่านมาไม่นาน คุณก็พยายามที่จะเกลี่ยจะทำให้มันเสมอ ทำให้มันสมดุล ทำให้มันดี มันต้องอยู่ได้นะ ด้วยความชำนาญของคุณนะนะคะ โดยการทำให้มันอยู่ได้ ทำให้มันไปได้ทุกทาง ให้เสมอกัน ให้เท่ากัน แต่มันไม่ใช่นะคะ คุณมาดูนะคะ ตัวเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ย สิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยมันจะไม่ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันเป็น Tower มันพัง มันจบอะไรที่มันจะจบมันต้องจบนะคะ คุณอย่าดัน ถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณดันมันจะเสีย เสียชื่อ เสีย เสียเสียงที่คุณสร้างคนเราเนี่ยเมื่อผิดพลาดเขายังอภัยได้นะคะแต่ถ้าแก้ตัวเนี่ยคนเขาจะไม่อภัยเลยเขาจะรู้สึกว่าอ้าวใช่ไหมคะด้วยอาชีพด้วยอาชีพหมายถึงคุณเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมไงฮะการแก้ต่างแก้ตัวของคุณแต่ถ้าเรายอมรับสิ่งที่ผิดพลาดแล้วแก้ไขใหม่มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะไม่สามารถจะจะบอกคุณตรงๆได้เพราะว่าเดี๋ยวมันมันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับอะค่ะกรรมอะคุณต้องรับแต่คุณก็ทำความดีมาด้วยไงฮะออร่าถึงบอกได้เป็นบางส่วนคือคนเรานะคะมันการตัดสินนะมันมีสิ่งที่จะสามารถพลาดได้ผิดได้กิเลสได้แต่สิ่งที่คุณรู้ว่ามันไม่ควรจะถูกแต่คุณดันทำให้มันถูกนี่สิคะ และสิ่งที่มันผิดคุณดันทำให้มันถูกสิ่งที่มันถูกคุณดันให้ทำให้มันผิดเนี่ยมันหนักตรงนี้แหละค่ะแก้ไขด้วยการที่ว่าต้องยอมรับกับสภาพนั้นๆแล้วอย่าได้ดันทุรังนะคะบอกไว้ก่อนว่าอย่าได้ดันทุรังเพราะมันพังไงฮะ คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยมันพัง มันพังจริงๆมันจบแล้วเริ่มต้นใหม่ อันนี้มันจบคือจบไม่เป็นไรค่ะมันจบก็ต้องจบกับมันไป ปัญหาที่คุณอยากแก้ไขมันได้เจ็ดดาบก็หมายถึงว่าความไม่ซื่อสัตย์ในอดีตนั่นแหละมันตามหลอกหลอนคุณมาตลอดเลยคุณไม่เคยมีความสุขเลยจริงไหมคะ ไม่เคยมีความสุขมันหลับนอนคุณก็หลับนอนไม่ได้มีความสุขกับใครเขาหรอกก็คือบางทีนอนก็นอนไม่หลับบางทีแบบต้องตื่นมากลางดึกกลางดื่นก็มาคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นของคุณสิ่งที่คุณได้กระทำไปนะคะ เหมือนออร่าเคยดูไพ่อดีตไว้นะคะรบกวนนะคะที่เกิดเข้ามาดูแล้วมันดันแบบไปตรงกับชีวิตคุณนะคุณลองไปไล่ดูเรื่อยๆนะคะออร่าว่าออร่าเคยเคยทำนายไว้นะคะประมาณนี้แต่ว่ามันมีผลสรุปถ้าคุณอยากมีทางออกคุณต้องกลับไปดูเอาเองเราออร่าไม่สามารถจะบอกได้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหนคุณลองไปดูเอาเองแล้วกันนะคะเพราะว่ามันน่าจะมีทางแก้ไขเผื่อคุณจะเจอทางออกถ้าคุณมีดีพอที่คุณมีดีจริงหรือว่าคุณทำเพื่ออะไรบางอย่างหรือมันยังไม่ได้เร็วที่สุดอ่ะคุณจะเจอทางออกในคลิปของ Aura Tarot นะคะแนวทางแก้ไขของคุณนะคะอันเนี้ยเขาบอกให้คุณจงรอจงรอนะคะเพราะว่า กงล้อโชคชะตาเนี่ยจะมาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณได้กระทำลงไปเนี่ยมันดีหรือมันชั่วและผลมันจะกลับมาหาคุณถ้าคุณทำดีคุณไม่ต้องกลัวเจตนาวันนั้นที่คุณทำมันคืออะไรเจตนาอันนี้อันนั้นที่เคยทำมาแล้ว มันแฝงด้วยอะไรหรือเปล่าถ้ามันแฝงคุณต้องเตรียมรับกับมัน อย่าไปกลัวนะคะว่าโชคชะตาเนี่ยมันหมุนเวียนมาแล้วฉันจะต้องรับกรรมสาสม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้ทำกรรมมาหนักเหลือเกินคุณกลับไปแก้ไขสิคะทำให้มันดีทำให้มันถูกทำให้มันรู้สึกว่าเออเราเราผิดละเรายอมรับละว่าเราทำผิด กลับไปเลยค่ะกลับไปทำให้มันถูกมันทำได้นะคะแต่มันจะถามว่าเฮ้ยยกอดีตมาปัจจุบันไม่ได้แต่คุณทำให้มันอยู่ในปัจจุบันและแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นมาซะทำอะไรก็ได้ที่คุณทำไปแล้วที่มันผิดพลาดที่มันด้วย ด้วยความอยากของคุณทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นอยากมั่งอยากมีหรืออยากโชว์อยากบ้าอำนาจอะไรก็ว่ากันไปคือเราก็ไม่ทราบอะว่าเราดูกำลังดูใครอยู่นะคะแต่ว่าอยู่ในราศีมังกรและเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมก็เท่านั้นเองอะค่ะออร่าก็ไม่ทราบว่าใครแต่รู้ว่าคุณผู้เนี้ยได้เคยทำความผิดด้วยกิเลสตัณหาของตัวเองมาก่อนนะคะด้วยความอยากได้แล้วก็ทำในทางสายดำด้วยเอางี้ละกันทำในทางสายดำเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเยอะมากมันมากกว่านี้มันจะไม่น่าออกอากาศไงคะเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่ออร่าพูดได้นะคะแล้วคุณก็ไปแก้ไขของคุณเอาเองเพราะว่ามันยังมีโอกาสที่จะแก้ไขได้เพราะมันออก Wheel of Fortune มันมาวัดแต่ว่าตัวต่อไปคือสิ่งที่คิดอยู่ในใจแล้วมาบทสรุปอีกอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำเพื่อที่จะให้คนที่คุณรักสบายให้ไม่ลำบากถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณอยู่เนี่ยคนที่คุณรักเขาจะได้ อยู่อย่างสบายอยู่อย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนแต่คุณอย่าลืมนะคะว่ากรรมมันมีจริงไม่ว่าเงินนั้นนะคุณจะได้มายังไงแต่มัน ไม่สุจริตไงคะมันไม่สุจริตมันทุจริตอย่างเงี้ย แต่ถามว่าคุณไปลักใครเข้ามาขโมยใครเข้ามาป่ะในนี้มันไม่ได้ขึ้นว่าลักขโมยนะคะแต่ว่ามันบอกว่าเป็นสายดำมันเป็นสายดำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเท่านั้นเองมันบอกอย่างนี้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดจากกิเลสและความตัณหาของคุณที่คุณอยากได้อยากมีเท่านั้นเองเท่านั้นแหละมันไม่ได้มีอะไร มากที่ว่าไปลักขโมยใครแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเอางี้ละกันเนาะ เพื่อที่จะให้ครอบครัวคุณสบายเพื่อให้หญิงที่คุณรักหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะคะพี่สาวก็ได้แฟนก็ได้อย่างเงี้ยได้หมดเลยเป็นแม่ก็ได้อย่างเงี้ยให้สบายให้มีเงินมีทองแต่อย่าลืมนะคะเวรกรรมมีจริงที่ออร่าบอกนะคะเนี่ยตัวตัวตัว Wheel of Fortune เนี่ยมันมากำกับเลยมันมากำกับจริงๆว่าเป็นแนวทางแก้ไขสิ่งที่คุณเคยได้ทำไปแล้วนะมันจะไม่สามารถที่จะแก้ไขที่ว่าเอ้ยคุณรับไปแล้วมีความสุขไปแล้วแล้ววันนี้ความทุกข์จะมาคุณจะรับคุณต้องยอมรับกับมันนะคะแล้วชดใช้กับมันไปเพราะว่าใบสุดท้ายมันใบสรุปเลยใบสรุปคุณได้เจ็ดเหรียญคุณยังต้องเหนื่อยกับมันโดยการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันถูกต้องแต่คุณก็จะเหนื่อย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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันมีมันมีบทสรุปของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบทสรุปของคุณไม่ใช่เดทบทสรุปของคุณไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าในอดีตที่ ที่เคยได้กระทำไว้อะเจ็ดเหรียญมันจะกลับมามันจะกลับมาให้คุณได้แก้ไขให้คุณกลับไปเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งกลับไปแก้ไขตัวตนซะคุณรู้อยู่ว่าออโรราพูดถึงอะไรเพราะนั้นคุณลองไปแก้ไขที่ตัวและยอมรับกับมันซะเปลี่ยนซะอย่าดันทุลังนะคะเพราะยังไงมันก็พังมันขึ้นเป็น Tower ขึ้นมาเนี่ยต่อให้คุณดันทุลังคุณจะมีแต่ความเสียหายอย่างเดียวแต่ถ้าคุณยอมรับและก้าวมันไป คุณจะเจอแต่แสงสว่างและแต่เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่มันจะเหนื่อยหน่อย แต่มันจะประสบความสำเร็จ ต่อไปคุณก็จะได้ชื่อเสียงคุณกลับมาว่าเออคนผิดเนี่ยเขาก็ยังยอมรับผิด อาชีพในหน้าที่การงานที่ว่าคนเรามันทำผิดกันได้ แต่มันก็กลับมายืนในจุดที่ถูกต้องได้เสมอ แต่นั่นจะต้องมีจิตสำนึกใต้ใต้จิตสำนึกของเราอะนะคะ ต้องรู้จักดีจากชั่วให้เป็น แต่คนนี้เขาไม่ได้เลวขนาดนั้นนะคะ คือในช่วงหนึ่งก็มีอะความเลวคนเราอะเนาะ มันก็มีอะออร่าก็เห็นไพ่ก็ก็เข้าใจว่าไม่ได้เลวถึงขั้นก็เคยเลวมาก่อนอย่างเงี้ย ก็เลวด้วยเหตุผลของตัวเองอะนะคะ คุณก็ชดใช้กรรมของคุณไปในเรื่องของการทำงานทำเงินต่อไปนะคะ โดยการทำอะไรของคุณไปนั่นแหละ สิ่งที่คุณควรจะทำ คุณรู้อยู่ว่าคุณควรจะทำอะไร เมื่อคุณเข้ามาดู AURORA TAROT นะคะ คุณจะเก็ต แล้วคุณจะเข้าไปจัดการตัวคุณได้อย่างเรียบร้อยค่ะ อดีตมันแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันทำให้มันดีได้นะคะ อย่างน้อยๆออร่าก็ฝากคลิปของชาวมังกรนี้ไว้ด้วยนะคะ หลายๆท่านผู้ที่เข้ามาดูออร่าเนี่ย แล้วบอกว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้มีอย่างที่เธอพูดเลยแม้แต่นิดเดียวดูอะไรออกมาแต่ละอย่างนี่ดูทำไมมันร้ายแรง คุณลองไปดูสิคะ ก็ไม่ใช่ตัวคุณไง มันเป็นคนอื่น คุณลองไปดูสิคะ คลิปออร่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปอ่ะ มันเข้ากับอะไรบ้าง แล้วมันเข้ากับใครมั่ง มันมีทุกคนเลยนะคะ ทุกคลิปเลยที่ออร่าดูเนี่ย มันมีคนคนนั้นจริงๆ มันมีจริงๆ บางคนก็มีมากเลย บางคนก็ตรงเป๊ะทุกคนเลย บางคนก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ส่วนใหญ่เขาเอาในสิ่งที่มันเป็นความรู้ เอาเป็นส่วนที่พลังบวก แก้ไขในชีวิตเขากำลังเจออยู่ เขามาดูเพื่อว่า เฮ้ย เขาจะแก้ไขอะไรได้บ้าง เนี่ยเขาเรียกคนฉลาด แล้วคุณมังกรจะไม่เป็นคนฉลาดอย่างนั้นมั่งเลยเหรอคะ จะทำแต่สายดำอย่างเดียวเลยเหรอคะ เพราะฉะนั้นออร่าชวนนะคะ มาทำความดีกับออร่าดีกว่าค่ะ เราฝากดีไว้บนผืนแผ่นดินไทยนี้กันดีกว่า ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ